ประตูบานใหม่ไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งก่อสร้างธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและโอกาสที่สำคัญวันนี้เป็นวันสำคัญตามฤกษ์ดี ซึ่งเหมาะที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เช่นการแต่งงาน เปิดกิจการหรือเข้าอยู่บ้านหลังใหม่ และอย่าลืมว่าเมื่อประตูบานเก่าปิดลงเส้นทางใหม่ ก็จะเปิดประตูให้เราได้ก้าวไปข้างหน้าเสมอคำพูดนี้ไม่ใช่แค่ความหมายเชิง เปรียบเทียบแต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เรารับรู้ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสให้เราได้เริ่มต้นใหม่ อย่างเต็มที่วันนี้เราได้เลือกฤกษ์ดีแล้วเพื่อเสริมสิน มิงคนเช่นเดียวกันคำแนะนำด้านการลงทุนก็เช่นกันหุ้น ที่น่าจับตามองในช่วงนี้คือ SAWAD หรือ TIDLOR ซึ่งเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหาโอกาสในตลาดหุ้น แต่ในขณะเดียวกันหุ้นที่ควรหลีกเลี่ยงในช่วงนี้คือ คิว เอช หรือ แอล เอช เพราะอาจไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน การคงเส้นคงวา และการเติบโตที่สวยงามเป็นสิ่งที่เราเห็นได้จากข้อมูลและบทวิเคราะห์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ายิ่งเรามีความสม่ำเสมอ และตั้งใจเรียนรู้มากขึ้นเท่าไหร่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จและเติบโตอย่างมั่นคงก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นคำคมวันนี้ที่อยากฝากไอ ว่าคือยิ่งเติบโตยิ่งต้องเรียนรู้มากขึ้น เพราะความรู้คือพลังที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมาย และอย่าลืมติดตามข่าวสาร และบทวิเคราะห์ต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ เค อา หุน ซึ่งเต็มไปด้วยข้อมูลเด็ด และคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในวงการหุ้น และดวงชะตาหวังว่าข้อมูลเหล่านี้ จะเป็นแนวทางให้คุณสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นในทุกโอกาส และอย่าลังเลที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือแสดงความเห็นของคุณในบทความนี้เพราะความคิดเห็นของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ได้เช่นกันแล้ว คุณล่ะคิดว่าการเริ่มต้นใหม่ในวันนี้จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในแบบ ไปไหนบ้าง